สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เป็นหวัดเด้อค่ะเด้อเสียงสิเป็นแหมบๆจักหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นหวัดวันต่อพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาอัปเดตข่าวนำเราสิมาเว้านิทานนำเด้อค่ะเด้อสำหรับอัปเดตข่าวมื้อนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะค่ะเนาะสำหรับนิทานเรื่องนี้ก็เป็นนิทานเรื่องดีคือกันเด้อค่ะเด้อเป็นเกี่ยวกับอภัยให้กันซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตลุงพลป้าแตนกับคุณอุ๊บวิริยะเนาะค่ะเนาะอ่าว่าเพิ่นน่ะคืนดีกันแล้วนะพี่น้องค่ะสำหรับข่าวนี้เพิ่นคืนดีกันก็ว่าง่ายว่าดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะพวกเจ้าก็คงจะได้ไปเบิ่งข่าวแล้วล่ะพี่น้องค่ะสำหรับยายกิดหัวก็ได้เบิ่งเพราะยายกิดเป็นหวัดนะพี่น้องค่ะเลยกินยาแก้หวัดนะยาพาราน่ะเลยกินเลยนอนน่ะนะก็เลยเพิ่งได้เบิ่งข่าวนำเพิ่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยดีใจว่าเพิ่นคืนดีกันแล้วเออสำหรับความดีครั้งนี้เนี่ยยกมอบให้คุณน่ะน้ำฟ้ากับคุณหมอปลาเด้อค่ะเด้อถ้าบ่มีคุณน้ำฟ้าหมอปลาภาพดีๆนี่เฮาก็สิบ่ได้เห็นพี่น้องค่ะเนาะคันได้เห็นก็สิโดนนะพี่น้องค่ะจักสิยามใดแม่นบ่พี่น้องค่ะกว่าเพิ่นสิคืนดีกันแม่นบ่สำหรับครั้งนี้นี่หมอปลายกโป้ให้หมอปลาสองโป้กับคุณน้ำฟ้าเนาะค่ะเนาะเยี่ยมยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับหมอปลาเนาะ ก็ดีใจค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นคิดถูกแล้วต้องคืนดีกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าบ่คืนดีกันเนี่ยมันก็สิไปบ่รอดบ่พี่น้องค่ะแม่นบ่ก็ต่าง เอฟ ซี ก็ต่างสิมาว่ากันน่ะนะเพราะ เอฟ ซี คุณอุ๊บก็มีแม่นบ่พี่น้องค่ะ เอฟ ซี คุณลุงพลก็มีแม่นบ่ประมาณนี้เนาะบาดที่นี่ก็เลยว่าไงว่าตอนนี้ เอฟ ซี เป็นฝ่ายเดียวกันแล้วก็ดีใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเฮาบ่คืนดีกันนะพี่น้องค่ะมันก็สิบ่มันก็สิบ่เป็นผลดีบ่พี่น้องค่ะเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามกับเพิ่นน่ะก็มีแม่นบ่ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามน่ะเพิ่นก็ออกเคลื่อนไหวแม่นบ่พี่น้องค่ะเพิ่นก็เข้ากรุงเทพไปแจ้งความนู่นนี่นั่นแม่นบ่ประมาณนี้เนาะสำหรับครั้งนี้เนี่ยหมอปลาเดินหมากเดินเกมถูกต้องแล้วเด้อค่ะเด้อยายกิดเห็นด้วยค่ะพี่น้องคะต้องคืนดีกันสำหรับครั้งนี้ก็ดีใจมากๆเลยเด้อค่ะเด้อก็บอกง่ายว่ารักษามิตรภาพอันนี้ไว้ไปโดนๆเด้อค่ะเด้ออย่าทะเลาะกันอีกเนาะค่ะเนาะให้ว่าง่ายว่าบ่บ่เข้าใจอีหยังกันก็ต้องถามกันต้องปรึกษากันนะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพวกเจ้าก็คงข่อยก็บ่เว้าหลายดอกพี่น้องค่ะพวกเจ้าไปเบิ่งคลิปมาแล้วล่ะ เพราะว่ามื้อนี้ข่อยเป็นหวัดข่อยเจ็บคอเออพี่น้อง ข่อยเป็นหวัดมันต่อพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะบาดทีนี้ข่อยจะเมานิทานเด้อค่ะเด้อสำหรับข่าวนี้ก็ดีใจไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เว้าง่ายความดียกให้หมอปลาเด้อค่ะเด้อหมอปลาคุณน้ำฟ้าวันต่อพี่น้องค่ะกับคุณน่ะพุทธน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะคุณพุทธเราก็ว่าง่ายเราก็อย่ามาปองดองกันอยู่ซ่องของเรานั่นล่ะพี่น้องค่ะก็เลยดีนะ ว่าง่ายเพิ่นอยากคืนดีกันเออข่อยก็เป็นหวัดพี่น้องค่ะมื้อนี้แบบว่าบ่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 สบายตัวปานใดนะพี่น้องค่ะเป็นเป็นหัวร้อนๆพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวข่อยจะเมานิทานเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เว้านิทานเดี๋ยวข่อยเบิ่งก่อนพี่น้องค่ะข่อยจดไว้ใส่ละนิทานข่อยเออ <coughs> นิทานเรื่องนี้ <coughs> เกี่ยวกับพญานาคกับพญาครุฑเด้อค่ะเด้ออันแบบเก่าพี่น้องคะเรื่องนี้ตอนนี้นะสิว่าตอนเพิ่นสงครามกันพี่น้องคะหลังจากสงครามกันมาหลายร้อยปีแล้วบ่พี่น้องคะบาดที่นี่ บาดที่นี่ก็เลยแบบว่ามาเจออ่าพราหมณ์พี่น้องคะมาเจอคนสั่งสอนพราหมณ์เป็นพราหมณ์สั่งสอนน่ะนะก็เลยได้กลายมาสำนึกผิดได้ก็เลยกลายเป็นคล้ายๆแบบว่า อภัยให้กันซึ่งกันและกันนะพี่น้องคะสำหรับอ่าว่าง่ายๆว่าอวสานน่ะ อวสานสงครามนาคราชกับพญาครุฑเนาะค่ะเนาะตอนนี้เสนอแบบนี้ค่ะพี่น้องคะเอามารับฟังกันเลยเนาะค่ะเนาะ <coughs> อ่าก็ว่าง่ายว่านาคกับครุฑนี่เป็นพี่น้องกันเออเริ่มต้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะข่อยกินน้ำก่อนพี่น้องค่ะข่อยเก็บคอ ข่อยเป็นหวัด <coughs> เออ สำหรับอ่านาคกับครุฑข่อยก็เว้าไปแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นพี่กับน้องกันเออพ่อคนเดียวกันคนละแม่เออแม่พญาครุฑเนี่ยเป็นพี่สาวชื่อว่าอันวินนัตราเออแม่พญานาคน่ะเป็นน้องสาวชื่อว่ากัทรุเป็นมีสามีคนเดียวกันคือพระฤาษีเออ มาที่อ่าน้องสาวนี่นี่ได้ลูกเป็นพญานาคพี่น้องคะได้นาค ได้ลูกเป็นนาคพันโตเออพันโตแต่ว่ามีสี่กอสี่เหล่าพี่น้องคะ อ่าสีเหล่าสีเขียวอ่ามรกตกับเหล้าสีทองกับเหล้าสีรุ้งกับเหล้าสีดำเออมีสีสีเหล้าอ่ะต่อเป็นนาคเราได้แต่ว่าลูกเรามีพันโตเออตัวแรกนี่มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬารแล้วก็เป็นเป็นบุญนำตัวแรกเนาะขอเนาะเพราะว่าตัวแรกเนี่ยพญาอนันตานาคราชเนี่ยเราบ่ได้ทำบาปกับแม่นะเพราะว่าแม่เนี่ยไปบาปไปขี้โกงการพนันของอ่าวินตานะพี่น้องคะของพี่สาวน่ะนะเพราะแต่ว่านาคอ่า อนันตานาคราชเราบ่ได้โกงนะแม่เราเข้าป่าไปจำศีลมันเถอะพี่น้องคะข่อยสิเว้าให้ฟังทีหลังอีกเด้ออันนี้พี่น้องคะนั่นละเราบ่ได้เป็นบาปเด้โตเนี่ยพี่น้องคะองค์เนี่ยมันเถอะ <coughs> บาปที่นี่ ก็สิมาเว้าให้ฟังว่าแม่พี่น้องคะแม่พญาครุฑเนี่ยมีลูกสองคนที่ข่อยเว้าให้ฟังแล้วล่ะเนาะอันคลิปที่แล้วน่ะ อ่า <coughs> ว่าง่ายว่าเพิ่นอดใจรอบ่ไหวลูกเพิ่นมันนานบ่หลายนะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยเอาเอาไม้ไปทุบลูกเจ้าของเคาะลูกเจ้าของเบิ่งอะนะตัวแรกออกมาก็เลยเป็นพิการพี่น้องคะเป็นเทวดาพิการเคืองโตน่ะนะนั่นละบัดนี้เทวดาองค์นี้และสูญให้แม่เราก็เลยสาปแซงแม่ให้แม่ไปเป็นคนรับใช้ของนางอันกัทรูนี่ละก็เลยกลายมาเป็นเรื่องนี้พี่น้องคะเนาะบัดที่นี่สำหรับตัวที่สองพี่น้องคะเราก็บ่กล้าทุบอีกเลยเราย่านอีกนะพี่น้องคะบัดที่เราย่านลูกพิการก็เลยออกมากลายเป็นพญาครุฑพี่น้องคะเคิงโตเคิงเคิงนกนี่ละที่แรกเนี่ยชื่อว่าสุบันมันต่อพี่น้องคะต่อมาพระฤาษีเปลี่ยนชื่อให้เป็นครุฑเนาะค่ะเนาะอันนี้ข่อยก็บ่อยฟังแล้วเออพี่น้องคะประมาณนี้ละอันบัดนี้ที่มาเว้าถึงสงครามกันพี่น้องคะบัดที่นี่อ่ะสงครามมานี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่รุ่นแม่นะพี่น้องคะรุ่นแม่เนาะเออรุ่นแต่รุ่นแม่มาพี่น้องคะเก้าอันคลิปเก้าข่อยนั่นละเกิดมามาพี่น้องคะบาดที่นี่พระอินทร์น่ะนะพระอินทร์เคยให้พรพญาครุฑไว้ว่าจับพนะพญานาคกินแบบบ่เป็นหยังพี่น้องคะจับพนะพญานาคกินแบบบ่ต้องผิดแบบบ่ต้องมีกรรมมีหยังน่ะนะกินได้ตามสบายประมาณนี้เนาะเพิ่นให้พรกันมาแบบสั้นบาดที่นี่ส่วน อ่า <coughs> พระนารายณ์ให้พรอ่าให้พรอ่าพญาครุฑนี่ ให้เป็นอมตะตายบ่เป็นจังซี่นะพี่น้องคะประมาณนี้ล่ะบาดที่นี่พญาครุฑเนี่ยก็ได้พรจากพระอินทร์มาให้กินนาคได้แม่นบ่พี่น้องคะเราก็จับนาคกินจับนาคกินไว้ว่าสู้กันก็มีจับกินกันก็มีโดนพี่น้องคะนาคก็เกือบเบิดแม่นบ่พี่น้องคะบาดที่นี่นาคก็เกือบเบิดเผ่าพันธุ์มันต่อบาดที่นี่นาคเลยพากันกลืนก้อนหินน่ะพี่น้องคะบาดสิตายบาดสุดท้ายน่ะนะมันมันสิเบิดแล้วนะพี่น้องคะ ก็เลยกลืนก้อนหินแม่นบ่พี่น้องคะให้ตัวนาคเนี่ยให้จมลงอยู่น้ำน้ำลึกๆนะบ่ให้พญาครุฑเนี่ยหยุมได้นะพี่น้องคะถ้าอยู่เหนือน้ำเพิ่นก็หยุมไปกินหยุมไปกินน่ะนะบาดเลยพากันกลืนก้อนหินพี่น้องคะไปอยู่ในใต้ท้องทะเลพุ่นน่ะ บาดนี้พญาครุฑก็คิดแผนออกพี่น้องคะแล้วก็กระพือปีกเวิบเวิบเวิบมันบ่น้ำทะเลน้ำน้ำหลายๆน่ะก็แตกแยกออกพี่น้องคะก็เห็นตัวนาคก็หยุมมากินได้คือเก่าพี่น้องคะก็หยุมได้หยุมทั้งหางขึ้นน่ะนะบัดนี้ <coughs> ก็สั้นสั้นหางลงสิแม่นบ่ขี้ก้อนขี้หินก็ออกจากปากพญานาคนะพี่น้องคะสั้นสั้นตั้งแต่นาคอ่ะคุดสั้นขานาคนะพี่น้องคะบาดที่นี่ <coughs> ก้อนหินก็ออกจากปากนาคกันบ่คุดก็กินนาคได้พี่น้องคะบาดที่นี่ จนว่าสิเบิดแล้วบาดที่นี่ก็เลย ข่าวนี่นะพี่น้องคะก็เลยไปถึงหูของอัน <coughs> ไปถึงหูของนาคอัน <coughs> นาควาสุกรีพี่น้องคะนาควาสุกรีเนี่ยเป็นตัวที่สองของอ่าของอ่าของนางกัทรุพี่น้องคะเป็นน้องของอ่า <coughs> ของอนันตนาคราชนั่นเถาะเพิ่นก็อยู่ใต้บาดาลสั้นที่เจ็ดพี่น้องคะเพิ่นก็มีอิทธิฤทธิ์คือกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวข่อยกินน้ำก่อนค่ะพี่น้องคะข่อยเก็บคอข่อยข่อยเป็นหวัด มื้อนี้ข่อยเป็นหวัดเด้อพี่น้องคะเสียงข่อยบ่ดีปานใดก็ทนฟังเอาเด้อ ฮอดถึงแล้วพี่น้องคะเออ อ่าข่าวไปถึงหูพญาอ่าพญานาควาสุกรีนะพี่น้องคะบาดที่นี่พญานาควาสุกรีเล่าก็ย่านเผ่าพันธุ์เราเบิดเป็นบ่แล้วอยากซอยพี่ซอยน้องนะพี่น้องคะเราก็เลยขึ้นมาจากแม่น้ำพี่น้องคะขึ้นมาจากแม่น้ำมันสั้นที่เจ็ดพุ่นละขึ้นมากเลยมาตกลงกันกับพญาครุฑ อันพญาครุฑว่าซั่นเพิ่นก็เป็นมิตรสายเลือดเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะเนาะ เฮามาทำขอตกลงกันทอเจ้าเศร้าไล่ขาฟันน่ะอ่าน้องนุ่งข่อยท้อว่าซั่นเจ้าเศร้าไล่ขาฟันน้องนุ่งข่อยซ่าว่าซั่นเฮามาตกลงกันดีๆว่าซั่นถ้าเจ้าอยากกินพญานาคถ้าเจ้าอยากกินนาคหลายนั่นน่ะพวกข่อยสิให้พวกเจ้าให้เจ้ากินน่ะมื้อละโตพวกเจ้าบ่ต้องไปเรียนหากินพวกข่อยนี่สิจับมาถวายให้พวกเจ้ากินน่ะมื้อละโตอยู่ท่าน้ำว่าซั่นประมาณนี้เนาะแต่ว่าข่อยขอร้องว่าบ่ต้องฆ่าฟันกันน่ะนะบ่ต้องฆ่าอันล้างโคตรหรือว่าประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะบัดนี้พญาครุฑก็เลยคิดได้เออเอาจังซั่นก็ได้จับไม่กินแบบว่าว่าไงบ่ต้องไปหากินยากนะพี่น้องคะเอาตกลงตกลงว่าซั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะบัดนี้ก็เลยตกลงกันว่า นาคเนี่ยก็เลยสิจับเผ่าพันธุ์เจ้าของน่ะไปให้ครุฑกินมื้อละโตพี่น้องค่ะมื้อละโต มื้อละโตจับไปกินมื้อละโตมื้อละโตเฮ็ดจังซี่มาโดนโดนพี่น้องค่ะโดนแล้วโดนอีกเนาะพี่น้องค่ะบาที่พอโดนเสร็จแล้วมื้อนึงค่ะพี่น้องค่ะซบกับนาคนุ่มถึงคิ้วของนาคนุ่มสิไปเป็นเหยื่อของพญาครุฑมันต่อพี่น้องค่ะเนาะบาที่นี่ นาคนุ่มก็เลยไปพี่น้องค่ะพอไปละแม่น่ะแม่แม่นาคนุ่มน่ะหลีโตนลูกพี่น้องค่ะสิโตนลูกนะเหลียโตนหลายน่ะนะพี่น้องก็เลยไปเป็นหมู่ลูกไปนั่งเฝ้าลูกนั่งไห้อยู่นั่นน่ะไห้ก้อมลูกง่อยง่อยอยู่พี่น้องค่ะลูกก็บอกว่าแม่กลับบ้านกลับบ้านแม่ว่าซั่นถึงคิ้วข่อยแล้วว่าซั่นข่อยตายข่อยก็บ่เป็นหยังดอกแม่ขอให้แม่รักษาชีวิตไว้ดีๆเด้อบ่มีลูกดูแลแล้วว่าซั่นก็บอกแม่จังซี่ว่าแม่ก็ไห้ไห้ไห้นำลูกหลายเพราะว่ามันถึงคิ้วของลูกน่ะนะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ <coughs> ไห้ไปไห้มานาคพญาครุฑก็บ่ทันได้มาเด้พี่น้องค่ะบาดที่นี่ อ่าพราหมณ์มาพี่น้องคะพราหมณ์ที่ห่มขาวน่ะนะที่เพิ่นห่มขาวก่อนเป็นพระน่ะพราหมณ์เนาะพราหมณ์ห่มขาวก็เลยย่างมาพอดีค่ะพี่น้องคะย่างเดินธุดงค์มาน่ะนะย่างมา มาที่นี่ก็เลยมาถามพี่น้องคะว่าแม่ลูกคู่นี้คือนั่งไห้นั่งไห้เลี้ยงหยังสินะประมาณนี้ละ บัดนี้พราหมณ์องค์นี้อ่ะพี่น้องคะเพิ่นเป็นนาคมุจลิมนะค่ะเด้อมานาคมุจลิมมาเกิดเป็นคนน่ะนะพี่น้องคะชาติหนึ่งเพิ่นเกิดเป็นนาคที่ว่าเพิ่นไปบังลมบังฝนให้พระพุทธเจ้านะพระเจ้าจำได้บ่ที่ข่อยเว้าที่แรกน่ะพี่น้องคะนั่นละ เป็นอ่าเป็นพระนาคปกน่ะนะนาคองค์นี้ล่ะพี่น้องคะตอนนั้นเพิ่นไปเป็นบังลมบังฝนให้พระน่ะนะเพิ่นทำกรรมดีหลายเพิ่นก็เลยได้เลยได้มาเกิดเป็นคนพอเพิ่นได้มาเกิดเป็นคนเสร็จแล้วเพิ่นทำกรรมดีอย่างดีพี่น้องคะเพิ่นก็เลยมาเป็นพราหมณ์แล้วก็แสวงบุญบ่แสวงความดีนะพี่น้องคะนั่นละเพิ่นว่าไงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมักในธรรมน่ะนะเพิ่นเลยเดินทางมาพ้อนาคตรงนี้ล่ะพี่น้องคะ ญาติพี่น้องเรานี่ละเออบาดที่นี่ก็เลยเว้าให้ฟังว่ามื้อนี้น่ะข่อยสิมาเป็นเหยื่อของพญาครุฑแล้วว่าซั่นแม่ก็ข่อยก็เฒ่าแล้วบ่มีผู้ใดดูแลว่าซั่นแต่ว่าข่อยก็เต็มใจมาอยู่แต่ว่าข่อยบ่มีคนดูแลแม่ข่อยก็สงสารสินะแม่ข่อยก็เฒ่าแก่แล้วสินะมานี่ล่ะบาดที่นี่ <coughs> พราหมณ์องค์นี้พี่น้องคะคนเนี่ยก็เลยเหลียโตนเลยสงสารเออสงสารน่ะนาคนุ่มโตนี่ละให้ไปดูแลแม่ซะนะเพราะว่าเพราะว่าอัน <coughs> เพราะว่าพราหมณ์องค์นี้เนี่ยเพิ่นน่ะอ่าเพิ่นเพิ่นปลงแล้วนะพี่น้องคะพร้อมเสียสละชีวิตซื้อชีวิตคนนี้ได้ประมาณนี้เนาะบัดที่นี่เราก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะข่อยสิตายแทนเจ้าก็ได้ให้เจ้ากลับบ้านไปเลี้ยงแม่เจ้าซะเด้อเพราะว่าข่อยปลงแล้วนะปลงสังขารข่อยแล้วว่าซั่น <coughs> ข่อยสิปลอมเป็น ปลอมตัวเป็นพญานาคปลอมตัวเป็นนาคน้อยให้ว่าซั่นเป็นนาคนุ่มนี่นะพี่น้องคะบาดที่นี่เราก็เลยเว้าเสร็จแล้วอ่าอ่านาคนุ่มตัวเนี่ยก็เลยพาแม่ไปนั่งอยู่พุ่มไม้สะก้อนมาให้กลับบ้านนะพี่น้องคะไปนั่งอยู่พุ่มไม้สะก้อนมันต่อบาดที่นี่ อ่าพราหมณ์ตนนี่ล่ะเพิ่นก็เลยปลอมเป็นนาคนะพี่น้องคะบาดที่นี่พญาครุฑมาบาดที่น่ะพี่น้องคะพญาครุฑก็บินเวิบเวิบเวิบมาแม่นบ่พอบินเวิบเวิบมาแล้วก็หม่องเก่านี่ล่ะหม่องเอาอาหารมาให้เอานาคมาให้กินนะพี่น้องคะแล้วก็หยุมปุ๊บเอาเอาตีเอาขาเนี่ยพี่น้องคะ หยุมปุ๊บขึ้นไปมาบินขึ้นไปพี่น้องคะบินสิไปกินทั้งต้นไม้มันเถอะเออ บาดที่นี่ บินไปบินไปบ่ทันถึงต้นไม้เด้พี่น้องคะ อันอันอันไอ้นาคปลอมตัวนี้นะพี่น้องคะแล้วก็เต็มใจตายมาพี่น้องคะแล้วก็ยิ้มไปแล้วก็หน้าแล้วก็ยีดีใจไปยิ้มไปแบบบ่ย้านนะพี่น้องคะบ่ฮ้องไห้บ่ขอชีวิตไว้คือจังตะเก่าที่ผ่านมานะบาดทีนี้พญาครุฑเลยสงสัยพี่น้องคะเอ้า คือจังบ่ย้านตายว่าซั่นพญาครุฑถามนะคือจังบ่ฮ้องไห้เฮ็ดคือคือคือเฮ็ดหน้าสบายแท้คือเฮ็ดหน้าแบบว่า <coughs> คือคือเฮ็ดหน้าแบบว่าบ่มีความย้านแท้ว่าซั่นซี้นะแล้วก็บ่ปากแล้วก็บ่ปากนะเพราะว่าเลาปลอมเป็นนาคนะพี่น้องคะแล้วก็บ่ปากแล้วก็ยิ้มไปเฮ็ดสมาธิไปอย่างดีนะบาดนี้บาดนี้ครุฑบ่กินพี่น้องคะครุฑก็เลยเอามาวางไว้อะมามาวางไว้ดินนี่นะก็เลยมาถามนะ <coughs> ถามว่าเจ้าเป็นผู้ใดว่าซั่นอะคือบ่ย้านความตายตะเก่าข่อยเอานาคไปกินเนี่ยนะแต่ละตัวเนี่ยฮ้องไห้ ขอชีวิตไว้ตั้งหลายแล้วว่าซั่นอันข่อยก็กินว่าซั่นอันเจ้าเป็นผู้ใดเจ้าคือบ่ย้านข่อยเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าผู้ใดจังซี่นะก็ถามสิละบัดทีนี้ <coughs> เราก็บ่ตอบพี่น้องคะ <coughs> พอเราบ่ตอบแม่นบ่บัดนี้นาคหนุ่มนั่งอยู่กับแม่นะพี่น้องคะเกิดการสำนึกได้สำนึกว่าคนอื่นน่ะมาตายแทนเจ้าของนะพี่น้องคะเดี๋ยวก็กินน้ำอีกคนเด้อค่ะพี่น้อง บาดทีนี้เกิดการสำนึกพี่น้องคะเกิดการสำนึกเราก็เลยออกมาพี่น้องคะแล้วเลยออกมาจากพุ่มไม้นั่นนะเราเลยว่าพญาครุฑพญาครุฑว่าซั่นอันผมเนี่ยตัวจริงผมเนี่ยตัวจริงเจ้าสิกินผมเนี่ยผมตัวจริงอันนั้นตัวปลอมอันนั้นเพิ่นปลอมมาซอยชีวิตผมซื่อๆถ้าเจ้าอยากกินเจ้าก็กินข่อยเจ้าบ่ต้องไปกินเพิ่นดอกว่าซั่นเพิ่นซอยผมว่าซั่นเพิ่นสำนึกว่าย้านเขาตายแทนเจ้าของนะพี่น้องคะนั่นล่ะบาดทีนี้ ว่าไงว่าโสกันตายแทนกันน่ะนะพี่น้องบาดที่แม่ก็ให้นำลูกชายน่ะนะบาดที่นี่พญาครุฑก็เลยสำนึกพี่น้องคะโอ้ยกูมันสัวศาสตร์ปานนั้นบ่ สิมากินเขาเขาก็ว่าไงว่าเขาคือจังมีความดีต่อกันเขาคือดีแท้น่ะนะกูคือคิดบ่ได้จังซี่นะมานี่ล่ะบาดนี้พญาครุฑก็เลยคิดได้ว่าโอ้ยคือบ่อภัยให้เขาจังซี่นะเป็นหยังจังเฮ็ดจังซี่นะคือสำนึกว่ากินหลายตัวแล้วนะพี่น้องคะบาดที่เราก็เลยบินน่ะพี่น้องคะแล้วน้อยใจหลายน่ะสำนึกหลายน่ะนะสำนึกผิดหลายน่ะนะแล้วก็เลยบินเข้ากองไฟพี่น้องคะบินเข้ากองไฟบาดที่นี่เอ้าบินเข้ากองไฟไฟก็บ่ไหม้พี่น้องคะขนก็บ่เป็นอีหยังเพราะว่าพระนารายณ์ให้พรว่าเป็นอมตะน่ะนะเราลืมโตน่ะนะพี่น้องคะบินเข้ากองไฟ <coughs> ก็บ่ตายอ่ะขนก็บ่ไหม้เอาเฮ็ดจังใดได้ล่ะว่าซั่นเราเลยบินขึ้นไปเทิงพระอาทิตย์พี่น้องคะให้พระอาทิตย์แผดเผาเรานะบินขึ้นไปเทิงพระอาทิตย์อ้าว พระอาทิตย์ก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแบบอย่างสบายและฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้องเออประมาณนั้นล่ะบาดทีนี้เรามาคิดได้แล้วโอ้ยพระอันพระนารายณ์ให้พรมาเป็นอมตะบ่ตายสิเฮ็ดจังใดเนาะเราก็ไปเศร้าใจเราก็เลยเหาะลงมาหาพราหมณ์องค์นี้ล่ะพี่น้องคะเศร้าใจนะสิเฮ็ดจังใดจังสิไถ่โทษได้จังซี่นะบาดทีนี้พราหมณ์ก็เลยสั่งสอนเราว่าโอ้ยว่าซั่นคันเจ้าสำนึกผิดได้ปานนี้แล้วนั่นน่ะอันความผิดที่เจ้าเคยเฮ็ดมาเนี่ยมันน้อยนิดซะเหลือเกินว่าซั่นผู้ลางคนเฮ็ดผิดแล้วบ่ยอมขอโทษผู้ลางคนเฮ็ดผิดแล้วบ่ยอมสำนึกนั่นล่ะเขาเอิ้นว่าผิดอย่างใหญ่หลวงผิดแล้วผิดอีกว่าซั่นไอ้พญาอันอ่าพราหมณ์สอนนะพี่น้องคะเจ้านี่ฮู้จักสำนึกเนี่ย บุญเจ้าแล้วแล้วว่าซั่นแค่เจ้าทายเจ้าเจ้าทายโทษนั่นน่ะเจ้าทายโทษนั่นน่ะน้อยนิดเดียวข่อยสิบอกวิธีว่าซั่น <coughs> ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดนี้อันอ่าอ่าเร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 าเลยบอกว่าให้วิธีใดว่าซั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> สิให้คดสิให้ข่อยนี่เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเดี๋ยวข่อยกินน้ำก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ข่อยเป็นหวัดเออ เออสิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดอันอันข่อยก็คือยังเฮ็ดบาปคักมาหลายแท้ระวังสิพี่น้องคะ คันเจ้าฮู้จักอภัยนั่นน่ะคันเจ้าบ่เฮ็ดสงครามต่อไปอีกน่ะอันนี้ล่ะคือว่าเจ้าได้บุญหลายแล้วอภัยทานอภัยโทษน่ะอภัยทานเนี่ยระวังสิพี่น้องคะก็เจ้าได้บุญหลายที่สุดแล้วว่าซั่นเราเลยสำนึกได้ค่ะพี่น้องคะบัดนี้เราก็เลยแบบว่า ก็เลย <coughs> ก็เลยแบบว่าอภัยให้นาคทุกตัวต่อไปนี้ครุฑก็สิบ่กินนาคแล้วก็วางสิเนาะค่ะเนาะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะหลังจากนั้นแล้วพี่น้องคะเราก็เลยสัญญาว่าเราสิบ่กินนาคต่อไปอีกเป็นอาหารเราสิกินผลไม้นะพี่น้องคะประมาณนั้นละพอสำนึกได้เรียบร้อยเห็นบ่เราก็เลยบินพี่น้องคะบินขึ้นไปเทิงสวรรค์มันต่อพี่น้องคะบินขึ้นไปเทิงสวรรค์เปียวน้ำอ่าอมฤตน้ำวิเศษนะพี่น้องคะน้ำที่ข่อยเว้าคลิปที่แล้วนั่นละน้ำที่แบบว่าพญานาคพากันไปเลียกินแลบๆนั่นล่ะพี่น้องคะ <coughs> นั่นล่ะแล้วก็เลยไปเอาน้ำทิพย์อันนั้นล่ะอันเก่านี่ล่ะพี่น้องคะเอาลงมาเมืองอันเนี่ยเมืองดินเฮาเนี่ยพี่น้องคะ <coughs> เมืองมนุษย์นี่ล่ะ เราก็เลยเอาน้ำพรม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 กระดูกกระดูกนาคที่เรากินนะพี่น้องคะกองจุ้มกลุ่มอยู่กองบักใหญ่นึงพี่น้องคะเราก็เลยเอาน้ำทิพย์เนี่ยพรมพรมพรมกระดูกให้ให้นาคมีชีวิตเกิดขึ้นนะพี่น้องคะที่ตัวเรากินนั่นล่ะบัดนี้พอพรมไปมาพี่น้องคะนาคเลยมีชีวิต บาดที่นาคก็เลยได้กายทิพย์พี่น้องคะนาคก็เลยได้บุญน่ะนั่นละพี่น้องคะนาคก็เลยได้กายทิพย์ได้บุญเท่าซุมื้อนี้ได้พี่น้องคะนั่นละบาดที่ก็เลยพากันฟื้นชีวิตชีวิตมาบ่สุดตัวที่เรากินมาพี่น้องคะบาดที่พราหมณ์ตนนี่ล่ะพี่น้องคะก็เลยสาปพี่น้องคะก็เลยสาปพญาครุฑให้ไปไถ่โทษนะพี่น้องคะสาปพญาครุฑ ไปจำอ่าไปจำศีลหรือว่าไปกักกังไปกักตัวเจ้าของอยู่ใต้หม่องพญานาคอยู่นะพี่น้องคะอยู่ใต้น้ำคือนาคเคยอยู่นั่นล่ะเป็นเวลาห้าร้อยปีเออเป็นเวลาห้าร้อยปีครบห้าร้อยปีแล้วคำสาปที่ว่าไปกักตัวเนี่ยก็จังสิออกมาถึงบนบกได้บนโคกนะพี่น้องคะบนสวรรค์น่ะนะบนเวหาเนี่ยนะบนอากาศนี่นะเออนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะบนโบกบกนี่ละนั่นล่ะเพิ่นก็เลยจำศีลอยู่หั่นห้าร้อยปีพี่น้องคะนั่นล่ะพอครบห้าร้อยปีเรียบร้อยแล้วมันบ่บาดที่นี่ครุฑกับนาคก็เลยถือกันพี่น้องคะแล้วก็เลยเป็นพี่น้องกันก็เลยบ่มีสงครามต่อกันจนเท่าซุมื้อนี้เด้พี่น้องคะสำหรับ <coughs> นิทานเรื่องนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่านาคก็เลยได้กลายมาเป็นเฝ้าวัดพี่น้องคะที่ว่าพวกเจ้าไปเห็นวัดแต่ละวัดเนี่ยเห็นนาคอยู่ข้างหน้าวัดอยู่ประตูวัดนะพี่น้องคะนั่นละนาคก็เลยได้มาเป็น เป็นบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะพี่น้องคะส่วนพญาครุฑก็ได้ไปเป็นอ่าไปเป็นอยู่เทิงอ่าเคยเนี่ยพี่น้องคะอยู่เทิงวัดนะพี่น้องคะอยู่อย่างอยู่ป้ายนะพี่น้องคะอยู่ป้ายวัดบนบนสูงน่ะนะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับนาคกับ ครุฑก็เลยได้มาเป็นบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปจนถึงเท่าทุกมื้อนี้พี่น้องคะเกิดจากการว่าอภัยให้กัน เออ อภัยทานอภัยให้กันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสอนว่าอภัยนี่ดีที่สุดพี่น้องคะเป็นเพื่อนกันอภัยให้กัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิได้เบาก็สิสบายใจเนาะพี่น้องคะบ่จองเวรจองกรรมต่อไปชาติหน้าชาติใดเฮาก็สิได้แบบว่าสุขสบายใจนะพี่น้องประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อค่ะเด้อนาคกับครุฑก็เลยเลิกสงครามต่อกันนะพี่น้องค่ะสงครามเลิกเนาะค่ะเนาะกับประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับยายกิ๊กก็เว้าแบบนี้เด้อค่ะเด้อฟังมาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คลิปหน้าก็สิมาเว้าเรื่องพญาครุฑพญานาคต่อเด้อค่ะเด้อต่อว่านาคหกโตนะพี่น้องค่ะเป็นหยังพญาครุฑจังกินบ่ได้เออนาคหกตัวมีวิเศษอีหยังนะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะว่าทำกรรมดีอีหยังนะพี่น้องค่ะจังกินบ่ได้น่ะนะแม่นบ่เออนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อก็จบลงด้วยที่การว่าอภัยให้กันซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะแม่นนาคกับครุฑอภัยให้กันหรือว่าคนก็อภัยให้กันเนาะค่ะเนาะต่างเผ่าพันธุ์ต่างพี่น้องต่างละครอบครัวก็อภัยให้กันก็เป็นว่าง่ายว่าสังคมก็สิได้สบายสังคมก็สิได้เจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะเนาะสังคมก็สิมีแต่คนดีๆนะพี่น้องค่ะคันฮู้จักอภัยให้กันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อก็กิ๊กก็ขอโทษอีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นหวัดพี่น้องค่ะเสียงบ่ดีเป็นหวัดกินยานอนแล้วก็หัวก็ตื่นก็เลยมาเว้าคลิปให้พวกเจ้าฟังเว้านิทานนำพี่น้องค่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ยอมรับว่าไลฟ์สดบ่ได้ไปเบิ่งนำผู้ใดจักคนพี่น้องค่ะเบิ่งแต่อ่าไลฟ์แห้งเอานะพี่น้องค่ะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ